One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะ วันนี้โตโต้กับแฟนกำลังออกมาหาซื้อต้นไม้นะคะ ต้นไม้ฤดูหนาวค่ะจะเปลี่ยนต้นไม้ตรงระเบียงนะคะ จะหมดฤดูร้อนแล้วก็เปลี่ยนต้นไม้หน่อยนึงนะคะ ไปชมด้วยกันเลยจ้า พอเข้ามาด้านในก็จะเจอเลยค่ะ พวกนี้ของประดับตามสวนต่างๆนะคะ สิงสาราสัตว์ก็มี นี่ค่ะ ดอกไม้ winter นะคะ winter flower นะคะโอ้เมล็ดดอกไม้ค่ะ นี่แหละถ้าโตโต้ไปไทยนะคะ อาจจะซื้อไปหาฝากแฟนคลับนะคะ จากฝาก FC นะคะ ดอกไม้เมล็ดดอกไม้หัวดอกไม้เยอะมากค่ะทุกคนค่ะไหนล่ะพ่อใหญ่ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ นี่แหละค่ะ ต้นไม้สำหรับฤดูหนาวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ไปพ่อใหญ่เลือกเลยจ้า สีสันสวยงามเชียวนะคะ เป็นร้านขายดอกไม้ในบ้านนอกบ้าน ขายทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับสวนเกี่ยวกับดอกไม้นะคะ เยอะมากนะคะ เลือกจนเพลินสุดลูกหูลูกตาไปเลยค่ะ วันนี้โชคดีคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ทุกคนค่ะ ผู้คนก็มาเหมือนกันค่ะ เริ่มได้แล้วนะคะ พอดีจะเปลี่ยนใส่กระถางตรงระเบียงบ้านนะคะ 4-5 กระถางนะคะ เอาเลือกมาพ่อใหญ่จะเอาอะไรอีกก็เลือกมาค่ะพาชมของสวยๆงามๆหน่อยนึงนะคะวันนี้ค่ะ เอาฮะได้อะไรจ๊ะเอาได้หยังก็เอาพ่อใหญ่ค่ะ สวยงามค่ะ โตมโหฬารนะคะพวกกระถางอะไรต่างๆเยอะมากค่ะ อันนี้ก็สีสวยมากค่ะดอกไม้สำหรับฤดูหนาว 2-3 เดือนนะคะ อยู่ได้นะคะ หลากหลายสีค่ะพ่อใหญ่เอา เลือกคนเดียวนั่นแหละเจ้าอยากได้อะไรก็เอาไป อุ้ยลูกฟักทองนะคะทุกคนค่ะ ลูกฟักทองสำหรับเดือนนี้เดือนฮาโลวีนเนาะค่ะ โอ้ ที่ดอกหญ้าสิคะทุกคนค่ะเขาย้อมสีแล้ว อุ้ยของตกแต่งสำหรับทำต้นคริสต์มาสนะคะทุกคน สำหรับทำคริสต์มาสก็ทำเองก็ได้นะคะซื้อไปทำเองค่ะ ดูสิคะ สีสันดอกหญ้าอะไรต่างๆสำหรับทำต้นคริสต์มาสตั้งในบ้านค่ะเราทำเองได้นะฮะ ขายเยอะมากค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ นี่แหละค่ะอันนี้ก็ เท่าไหร่คะ3กระถางเล็กๆนะคะ3กระถาง5 ยูโรค่ะทุกคนค่ะ สวยค่ะสวย นะคะ ก็จะเป็นแขวนอย่างนี้ก็ได้ค่ะพวกแขวนนี่ก็งามนะคะ วันนี้พามาดูของสวยของงามนะคะ ดอกไม้สดนะคะย่านนี้ค่ะ เขาสาธิตการทำให้ดูด้วยค่ะข้างบนถ้าเราซื้อเป็นคล้ายๆดอกไม้กวาดสีต่างๆไปนะคะ นี่แหละค่ะ พวกตะกร้าอะไรต่างๆนกยูงถ้าอยากได้ไปประดับบ้านก็ไปนะคะ หลากหลายของตกแต่งกับทุกคนค่ะเดี๋ยวต่อไป จะเดินเข้าไปด้านในนะคะโซนต้นไม้ในบ้านโตโต้ว่าจะซื้อเพิ่มสัก ต้นหนึ่งนะคะทุกคนค่ะเอา ไปใส่หมวกอย่างยืนทะเลอยู่นี่ครับพ่อใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะนางงามโลกนะคะ ตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เข้ามาโซน ของตกแต่งภายในบ้านแล้วค่ะทีนี้ รองเท้าไม้สัญลักษณ์ของคนฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ สมัยก่อนเขาทำไม้เป็นรองเท้านะคะ โตโต้ว่าจะซื้อไป บ้านเราสักคู่สองคู่อยู่นะคะ เอาเลือกมาพ่อใหญ่ถ้าจะซื้อก็เลือกมา เข้ามาโซนต้นไม้ประดับในบ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะ ชมกันเพลินๆไปเลยค่ะโรงใหญ่มากค่ะด้านใน นี่แหละค่ะใหญ่ที่สุดของจังหวัดที่โตโต้อยู่เลยทีเดียวนะคะหรือว่าของภาคตะวันออกก็ไม่แน่ใจนะคะ เป็นห้างขายต้นไม้ดอกไม้ ด้านนอกด้านในใหญ่มากค่ะ โซนด้านตะบองเพชรนะคะทุกคนขากำลังงามเลยค่ะ สวยงามน่ารักมากนะคะ น่ารักน่าปลูกเหมือนกันนะคะ เล็กๆงามๆเชียวนี่แหละค่ะโซนสำหรับต้นไม้ในบ้านนะคะ ต้นไม้ด่างก็มีนะคะทุกคนค่ะ ต้นไม้ด่างก็มีค่ะได้แล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็เลยได้นี่ต้นหนึ่งละค่ะ กำลังหากระถางนะคะพ่อใหญ่ไปหากระถางสวยๆที่จะไปตั้งในบ้านก่อนค่ะ โซนนั้นก็โซนกระถางค่ะทุกคนค่ะ กระถางนะคะ มีแต่กระถางสวยๆค่ะ เอาไปสวมทับอีกทีนึงจะได้งามในบ้านนะคะ ของขายเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีสวนใหญ่ๆเนาะค่ะ สวนใหญ่ๆแล้วก็จัดสวนต่างๆนะคะหลากหลายสไตล์นะคะดูสิกระถางต้นไม้ ของตกแต่งสวนต่างๆนะคะ เยอะมากสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะทุกคนค่ะ พวกดอกกล้วยไม้ก็มีค่ะ งามเชียวนะฮะ ดอกกล้วยไม้ก็มี ต้นไม้ตกแต่งในบ้านค่ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้าทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะสำหรับคลิปชมร้านขายดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ